สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผม
น้ำท่วมน้ำนอง
ครับวันนี้จะปามาพอตังเจ้าบ้านเปิ้นตกจ๋ำนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปพอเลยนะครับเนาะ แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับผม เป็นได้พ้องครับ ได้นักก็ครับ ได้หลายอยู่นะครับเนาะ แม่ในนี่ในโฟมนี่อย่างไรครับนี่
ป่าเจ้า
นี่หนา
เจ้า
เออผมขออนุญาตเปิดพอกำนะครับ โอ้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาปลานี้แม่ปลาขาวไปครับ
ป่าขาวป่าปกป้อมเจ้า
ปลาปลาปกป้อง
ป่าปกป้อม
ปก ปกป้อม
เจ้าปกป้อม้
โอ ตัวตัวไหนครับ ตัวขาวๆนี่ก็ครับ
เจ้าตัวขาวๆนี่
อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับ ปลาปกป้อมนี่นะครับเนาะเออนะครับ
เจ้า
โอ้เยอะแยะเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวพอแม่เพิ่นยกนะครับ
อืมทีนี่บ่ใครมีป่า
ทีนี้มันค่อยมีปากครับ
เจ้า สีจะมี
เออนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ผมถ่ายพอใกล้ๆเนาะนะครับผม อืมนะครับ โอ้ได้อยู่นะแม่เนาะ
เจ้า
นะครับแล้วในกระชังนั่นเหรอแม่เป็นปลายนะครับ
ป่าเนี่ยป่าขาวเนี่ยเจ้า
ปลาขาวกะผมขอพอกำได้ก็ครับ
เจ้า
โอ้นะครับท่านผู้ชมโอ้นี่ปลายนะครับแม่นี่
อันนี้เป็นป่าป่า ป่าข้างร้ายป่าคุกเลี้ยนเจ้า เป็นห้องป่าป่ามุ่น
อืม ป่ามุ่น
เจ้า
อืมนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้เป็นจะหลายนะครับเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เจ้า
อืม
ก็ตั้งหลายปี
ตั้งตั้งได้ไหมครับ
พูนไปที่เนี่ยไปนี่ไปเส้นนี่กับไปที่
ไป แฮมแฮมไก่ก็ครับแม่
ไก่เจ้าเนี่ยมีถึงหน้านี่
อ๋อ บักไก่เนาะแม่เนาะแม่แม่สมมาตรแม่กำผมกำ นะครับ แล้วแล้วในในอันนั้นนั่นเหรอเออเหมาเบาลงเบาออกก็ได้แม่ เอาแจ่ให้ก็ได้เอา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 แจ่เลยครับ แล้วแล้วในในคลองนั่นเหรอครับ
ในข้องกับป่านั่นนะเจ้า
อ๋อเป็นป่าโอ้นะครับท่านผู้ชมครับแม่สมมาตรผมขอพอกำเนอะ
เจ้า
ท่านผู้ชมอันอยู่ในบุญเนาะผมเคยหันนะครับ
เจ้า
อืมนะครับหาอยู่หากินบ้านเฮาเนาะแม่เนาะนี่ครับ
เจ้า
สว่าหากิน
น้ำน้องก็ได้กินถ้าบ่น้องก็บ่ได้กินนะ
<laughs> น้องๆก็ไม่ได้กินเนาะแม่เนาะ
เจ้า
นะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ไปพอเด็กเขาโอ้โหน้ำท่วมเข้าหมด
ครับ เอาน้ำน้ำมานักน้ำน้ำแม่เนาะปีนี้นะครับนะนะครับ
เจ้า
อันนี้ก็ชมบรรยากาศ
เจ้า
ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ
เจ้า ท่วมในรุ่นกับร่างกับไรเนี่ย
ในในเข้าไปในบุญเนาะแม่เนาะ
เนี่ยก็ติดถนนไปเนี่ย
ครับ
ซอยหนองเนี่ย
อ๋อครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาก็ลองไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ
เจ้า
ครับ อันนี้ผมก็มาแหมจุดหนึ่งนะครับ ผมครับ อันนี้ก็มาดูแหมจุดหนึ่งที่ปีเปิ้ลอันนี้นะครับเนาะมาตกปีสวัสดีครับ ปีสวัสดีครับผมครับ ได้พ่องก็ครับ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายกัมนะครับ ผม ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะครับ ผม
ระวัง
<laughs> หมื่นแหนะครับเนาะ อ่านะครับ สนใจเป็นปลายนะครับนี่พี่
ส่วนนี้เป็นปลาน้อยจ้ะ
ผมผมขอผมขอพ่อได้ก็โอ้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกันนะครับผมขอพ่อกัน อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ว่ากำลังมา
อ๋อกำลังมานะครับเนาะ
ไปดูตั้งหลายปุ่นเปิ่น
อืม ปลาขาวครับ
มาเยอะ <laughs> มาแต่เจ้า
อ๋อคุณมากันเจ้าแล้วครับ
เจ้าแต่ถ้าไปหัวขวาปุ่นจะคนเยอะเปิ่นเอาเป็นได้เป็นกองโฟมแล้ว
พี่ พี่สมัติ โอ้นะครับ มันได้กันนักเนาะพี่เนาะ
เจ้านี่กำลังมาเพราะน้ำมันกำลัง
อ๋อน้ำมันกำลังขึ้นกำลังลงนะครับ
กำลังเข้า
กำลังเข้า
มา
เออนะครับโยกนะครับผม
ปลาขาวน้อยบ้านเขา
พอจะได้ก็นะเออปลาขาวนะพี่เนาะ
เจ้า
เออนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้อยู่นะครับ เก็บไปกำตัวสองตัวเดี๋ยวก็เต็มห้องแล้วนะพี่เนาะ
เจ้า
อ่านะครับ นะครับ นี่ก็หาอยู่หากินบ้านเฮานะครับผมพี่อันนี้เป็นห้องห้องหมู่บ้านอย่างอยู่เฮาอยู่กันที่ไหนนะครับนี่
หมู่สิบแปดเจ้าอันนี้บ้านใหม่ริมอิง
บ้านใหม่ริมอิงนะครับเนาะ
เจ้า
ตำบล
ตำบลเวียง
ตำบลเวียงอำเภอเทิงนะครับ หนองหนองน้ำนี่แหละครับหรือว่ามันเป็นอะไรอย่างครับนี่
อันนี้เป็นหนองหมู่บ้าน
หนองหมู่บ้านนะครับเนาะ
แต่น้ำอิงไหลเข้ามา
ครับอ๋อเป็นน้ำอิงนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราไปพอจุด จุดอื่นแหมนะครับเนาะว่าจะมีแหมกอนะครับผม ครับอันนี้เดี๋ยวมาเรามาดู ป่อเปิดแหมตีนะครับเนาะว่าจะได้กอนะครับเนาะ ป่อสวัสดีครับได้กอครับป่อป่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ป่อได้นักกอครับ
หลายคนสาวน้อย
กะผมขอพ่อป่าหน่อยกำได้กอครับ เดี๋ยวนะครับบ่เห็นบ่เห็นป่าเดี๋ยวผมลงมาก่อนนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับโอ้เดี๋ยวกันนะครับ ป่อสมาร์ทเดี๋ยวป่อป่อป่อกำให้ผมกำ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 ยกตกเออ อืมนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาขาวนะครับผมโอ้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนาะปะเนาะ
น่ากำลังมา
อ๋อกำลังมานี่ก็ครับอืมนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ก็ถือว่าได้อยู่นะปะเนาะได้ปอกินอยู่นะครับเนาะครับขอบคุณเจ้านั่งนะครับป้อ ครับโอ้มันๆนะครับเนอะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นแหมนะครับเนาะ ครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูแหมจุดหนึ่งนะครับเนาะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอ แม่สมาร์ทได้ปลานะครับโอ้นะครับ
ไป เอาแทน
<laughs> แม่ขอพอปลาครับนะครับนะครับท่านผู้ชมโอ้ได้นักขนาดครับอันนี้ปลาครับปลาสลากครับ
ปลาใช่ก็
ปลากระดีเจ้า
ปลากระดี
ดี
โอ้นักขนาดนะครับ
ดี ใจใจใจทายทายยกยกแล้ว
อืมขอบคุณครับผม อ่ายกเลยครับยกเลย ยกนะครับ พอจะได้นักจะได้น้อยกันนะครับ กับปลาซิวครับอ่าเดี๋ยวพอของแม่นะครับ
อ๋อมันเป็นแหน
ได้ครับเออมันถ้าอย่าอายกล้องนะครับเนาะ <laughs> ครับ แม่ขอสุมาเด้อผมขออนุญาตถ่ายกำนะครับ
ไปทายนั่นเราเขียนมันตัวใหญ่
เราเขียนบุญนักกับแม่กะโอ้นะครับท่านผู้ชมครับ ปลาซิวนะครับปลาขาวได้นักขนาดนะครับ
พูดนะเราเขียนมันนะ
อ๋อแม่ในในนี่นักก็ ผมขอพอกำแล้วครับ โอ้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้หลายอยู่นะครับเนาะโอ้ได้อยู่พอ อยู่พอกินนะครับเนาะ อันอันนั้นไปครับแม่ อันนั้นปลาดูดครับ อ๋อปลาลายๆนั่นไปครับปลาสลิดไปนะครับ อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้มันมันครับมันมัน เดี๋ยวรอคำนะครับตั้งได้ครับโฟมตั้งได้นะครับ อ๋อ นะครับเดี๋ยวเราไปดู แม่เปิ้นว่าอย่างก็จะมี ฝาที่เปิ้นเก็บไว้นะครับเนาะน่าจะอันสุดท้ายอันเนี้ยนะครับเนาะ กล่องโฟม อืมน่าจะเป็นอันเนี้ยนะครับ โอ้นะครับท่านผู้ชมครับ นักขนาดเลยครับผม อันนี้แม่นก็นี่ น่าจะแม่นนะครับปลามันตัวใหญ่ขนาดครับนี่ เข้าจำเฮียก้านะครับ อืมนะครับ โอ้เยอะขนาดครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพี่เทิงเปิดดีๆก่อนนะครับ ในนี่แม่นก็ครับนี่ โอ้ในนี่ก็แม่นนะครับผม โอ้ได้นักขนาดนะครับ นะครับอันนี้ก็ตังเจ้าบ้านโอ้โหม่วนคึกคืนกันขนาดนะครับ นะครับ อันนี้จะตกกัน ข้างนี้นะครับ แม่ของแม่ได้ครับ
อ๋ออีแม่อยู่ในรถเพิ่นน้อง
กะอันนั้นอันอันในนี่อย่างครับแม่
อันนี้เป็นกล้องมันมันมันมีกาป่าเขาขายหมดแล้ว
อ๋อ
ขายไปหมดแล้วน้อง
อ๋อคนขายหมดแล้วนะครับเนาะ อ่านะครับ ครับนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้คนหลายม่วนกันอยู่นะครับเนาะ <laughs> โอ้นะครับ ได้หลายอยู่นะแม่เนาะ เออนะครับ โอ้ อันนี้แรงมาเข้าก่อนอันนี้นะครับเนาะขอจอยสักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> นะครับอันนี้ก็หาอยู่หากินบ้านเฮาอันนี้ผักกาดผักกาดอย่างเนาะผักกาดผักกาดส้มนะครับเนาะ นี่นี่หน่วยครับนี่
อันนี้
บัวอ๋อบัว นะครับ ลำไยบ้านเฮาก็ออกแล้วนะครับผม
อันนี้แต่
อ๋อในของแท้นะครับเนาะอ๋อนี่เหมาะอยู่นะครับ
ว่านำเลยนะ
นี่ไปซื้อนะครับเนาะอ๋อครับผม ครับ แม่ในฮันในฮันนักก็ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนยกกำกำก่อนก็ได้นะจ๊ะเนาะ
โอ้นะครับท่านผู้ชมครับเยอะอยู่นะครับผม อืมนะครับ โอ้นักขนาดนะครับในฮันในฮันก็แม่นครับ
ปลาใหญ่เจ้า
อ๋อเป็นปลายนะครับ
ปลาสะเด็ดปลาสะตุก
ปลาสเด็จกับปลาสตูบนะครับเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหมันๆครับ
ครับ
อีกาม่วนนะครับเนาะ
ปล่อยซ่าเหรอ
ครับ อ่านะครับผม อ๋อยกเออนั่นนะครับ โอ้ได้ปุ่นแล้วครับน่ะ ครับ มันอายกล้องนะแม่เนาะ <laughs> นะครับได้ได้กันจะนักนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแฮมหนึ่งวิธีเจ้าบ้านบ้านเฮานะครับเนาะเอ่อเซาว่าหากินนี่เอี้ยนะครับเนาะครับเซาะปูเซาะปลาตกจ๋ำเองนะครับเนาะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะหากชอบคลิปบรรยากาศนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะครับเดี๋ยวเตือนหน้าเนี่ยผมจะไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามเพิ่มกำนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพ่อแม่ขอบคุณเจ้านักนะครับครับสวัสดีครับผมขอบคุณเจ้านักครับโอ้นะครับน่าฮักกันขนาดเลยครับชาวบ้านทั้งเพศนะครับเนาะครับลาไปก่อนครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม